สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหนังสือเดินทางไทยมาฝากกันนะคะ รู้หรือไม่ ถ้าคุณทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่แล้ว เล่มเก่าจะถูกยกเลิกสถานะในระบบทันที ถึงแม้ว่าจะยังไม่หมดอายุก็ตาม หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เพราะเห็นว่าเล่มเก่ายังอยู่ครบ ไม่ขาดไม่เสียหาย แต่จริงๆ แล้วใช้เดินทางไม่ได้แล้วค่ะ โดยปกติ กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ ยืนยันมาชัดเจนเลยค่ะว่า หากคุณเลือกทำเล่มใหม่แบบส่งไปรษณีย์เล่มเก่าจะถูกยกเลิกทันที ตั้งแต่วันที่คุณทำเล่มใหม่นั่นเอง แต่ถ้าเป็นอีกกรณี เช่นคุณเลือกทำเล่มด่วน แล้วมารับด้วยตัวเอง ระหว่างที่ยังไม่ได้ติดต่อ ขอรับเล่มใหม่ ถ้าเล่มเก่าของคุณยังไม่หมดอายุ ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ เล่มเก่าจะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อคุณมารับเล่มใหม่เรียบร้อยแล้วเท่านั้น ดังนั้นในช่วงที่ยังไม่ได้เล่มใหม่ คุณยังสามารถใช้หนังสือเดินทางเล่มเก่า เดินทางได้ตามปกติค่ะ ทีนี้มีอีกเรื่องที่หลายคนอาจสงสัยนะคะ ถ้าในเล่มเก่าของคุณยังมีวีซ่าที่ใช้งานได้อยู่ คุณก็ยังต้องพกทั้งเล่มเก่าและเล่มใหม่คู่กันเวลาเดินทางค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ วีซ่าบางประเภท บางประเทศ อาจไม่อนุญาตให้อ้างอิงจากเล่มเก่าได้ ในกรณีแบบนั้นก็ต้องทำวีซ่าใหม่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับหนังสือเดินทางไทย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ